بسم الله الرحمن الرحيم.
มุสลิมไม่ควรคิดที่จะตายไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่ในสภาพใดจะถึงขั้นไหนก็ตามแต่แต่ว่าหากว่าเขาต้องการจะตายก็ให้เขานั้นได้กล่าวดุอาบทนี้ซึ่งเป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้เป็นดุอาที่ถูกบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมและอิหม่ามบุคอรีนบีได้กล่าวว่า อัลลอฮุมะอะฮยินีมากานะติลฮายาตุค็อยรัลลีวะตะวัฟฟะนีอิซากานะติลวะฟาตุค็อยรัลลี เป็นดุอาเมื่อคนคนหนึ่ง ไม่มีความต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ในความหมายของดุอาบทนี้ท่านนบีได้กล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปตราบใดที่การมีชีวิตอยู่ของฉันนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันเป็นสิ่งที่ดีกว่า และได้โปรดให้ฉันตายไปหากว่าการตายนั้นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฉันนี่เป็นดุอาบทหนึ่งที่ส่งเสริมที่จะให้เรานั้นได้กล่าวในยามที่เรานั้นหมดหวังในยามที่เรานั้นคิดที่อยากจะตายนะครับฉะนั้นอิสลามนั้นไม่ส่งเสริมที่จะให้มุสลิมคนหนึ่งคนใดนั้นฆ่าตัวตายแต่หากว่าเขา สุดทางแล้ว มีความเครียด มีความทุกข์เจอบททดสอบในชีวิต ก็ให้กล่าวดุอาบทนี้ อัลลอฮุมะอะฮยินีมากานะติลฮายาตุค็อยรัลลีวะตะวัฟฟะนีอิซากานะติลวะฟาตุค็อยรัลลี ขอต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์นั้นได้ให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อหากว่าการมีชีวิตอยู่ของฉันนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่าการตายไปของฉันนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันขอให้ฉันนั้นได้กลับไปอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา